หลายๆคนเล่นพิมพ์นี้เป็นหลวงปู่เผือก เนื่องจากว่าขุนศรีเนี่ยได้นำไปสองช่อ นะนำไปสองช่อไปให้กับหลวงปู่เผือกขุดบ่อนะ ให้ชาวบ้านทำบุญขุดบ่อ แต่ของหลวงปู่เผือกเนี่ยจะเป็นการตัด นะชาวบ้านตัดเองอะนะครับ พอทำบุญแล้วก็ตัดเองจึงเหลือช่อชนวนสองฝั่งก็จะเป็นของหลวงปู่เผือก แต่จริงๆแล้วพิมพ์นี้เป็นของที่ไหนรู้ไหม พิมพ์นี้เป็นของวัดสุทัศน์นะครับนะ วัดสุทัศน์เนี่ยเนื่องจากว่าการสร้างของวัดสุทัศน์ได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะแล้วก็ว่าจ้างการสร้างเนี่ยหลายเจ้ามากนะจะมีทั้ง เจ้าที่สร้างแล้วอกเราเนี่ยอยู่ด้านล่างนะก็จะเป็นสองเดือยเหมือนกันนะถ้าตะไบไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะมีสองเดือยโผล่ให้เห็นอกเราอยู่ด้านล่าง แล้วก็บางเจ้าสร้างนะครับก็จะเป็นอกเราด้านหน้า แล้วก็มีอกเราด้านหลัง นะเป็น ของวัดสุทัศน์ แต่ถ้าเป็นของวัดสุทัศน์เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะถูกตะไบเรียบไม่เห็นเดือยทั้งสองข้าง แยกหลวงปู่เผือกกับ วัดสุทัศน์ตรงนี้ เข้าใจว่าขุนศรีเนี่ยน่าจะไปเอาจากวัดสุทัศน์มาซึ่งเป็นพระที่หล่อช่อนะครับสำหรับหล่อช่อไว้เนี่ย เอามาให้หลวงปู่เผือก นะในปีแปดห้าในปีเดียวกัน เพราะว่าท่านเอามาเนี่ยก็จะเป็นช่อชนวนเลย นะแบบนี้นะครับยังเล่นเป็นวัดสุทัศน์นะเป็นอินโดจีน แบบอกเราด้านหน้านะมีหลายแบบนะครับแล้วก็มีหลายฝีมือมีหลายงานมีทั้งตอกโค้ดและไม่ตอกโค้ดจำนวนตอกโค้ดนี่ก็มีน้อยนะมีแต่โค้ดเลียนแบบตอกเยอะนะครับนะบางทีเราจะเจอพระแท้โค้ดเก๊ก็มีนะครับเพราะว่า เวลาที่ชาวบ้านเนี่ยมีพระแท้แล้วเนี่ยมักจะไม่มั่นใจนะครับก็จะไปว่าจ้างโรงงานเขาตอกโค้ด นะก็มีนะครับแบบนั้นนะดูให้ดีครับเนื้อโลหะเนี่ยเขาจะออกอมเขียวนะ สวยมากๆนะสำหรับองค์นี้นะครับเป็นอกเราหน้านะ เป็นปีแปดห้านะครับอินโดจีน